ข้าวหลาม ว้า ข้าวหลาม เมืองพยัคฆ์ บังละ50 บาท
ใส่สวยนี่ใส่เป็นสีจังนอน
สมราคาอยู่เด้โอ้ปาดนาแล้ว ว่ะ สมราคาอยู่นะ ไปเลย เออ50 บาท50 บาทก็คุ้มอยู่ มีสีดำ สีขาว อันนี้ดำ อันนี้ขาว
คือของมาแต่ใส่กัน เว้นเลย
อันนี้สีดำ
มันเฮ็ดจังซั่นเนาะ
เอากลับ ว่ะ
จะได้เป็นอยู่ดีอยู่ดีจังซี่
เอา บอกว่าเอาสีดำ มันเอาขาวมาให้หมดเลย
อีเวนเนาะถ้าขายของเนาะมันก็สั่นคือกัน
โอ้ยบอกว่าเอาขาวขาวอันนึงดำอันนึงอะไรขาวเมิดเลยพี่น้อง โอ้โห
มันเฝ้าขายรถมันแล่น มันเป็นกระดาษจังไหนล่ะเธอเป็นกระดาษคือจังกระท่อนกระแท่นหัวจังสี่จังสี่นี่
กระดาษ ทิชชู่แบบว่าอันนั้นละดึงออก ยาวๆหน่อยนะคือจังค่อยซื้อ เปิดได้บ่ แกะออกใส่ถุง ก็คุ้มราคาอยู่ ได้ตั้งเยอะ ไม่มีสีดำเลย อด กินสีดำ
ถือว่ามันหักมันหักมันเลยเป็นจังสี่ นี่มันเป็นแค่
อืมอืม
คือจังสี่
อืม
มันหักเราอ่ะ
เออ มันหัดแห้ง <laughs> ไม่ได้กินสีดำเลยจ่อยเอ้ย
อันเก่านี่มันสั่นกว่านี้เด้ นี่มันยาวเติบอยู่
อืม มีแต่สีขาวของโปรดจ่อย อ้าย
ผู้สีขาวกินไปแล้วมันแสบมันแสบเราอะ
แซ่บอยู่ อืม
เข้าสั่งทีหลัง นึกว่าสิ
เออ แล้ว เดี๋ยวจะถ่ายมัน จกกิน อยาก